สวัสดีค่ะ คำทำนายจากไพ่ใบเดียวที่คุณต้องฟังตอนนี้ บางทีไพ่แค่หนึ่งใบ อาจเปลี่ยนทัศนคติและชะตาชีวิตของคุณทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่หนึ่งใบที่จะเปลี่ยนทัศนคติและชะตาชีวิตของเราทั้งวัน คืออะไรอุ้ยทำอู้พลังงานไพ่แรงมาก มาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ไพ่ Chariot เฮ้ยทำไมมันถึงเป็นไพ่ Chariot ใบเตยขอวางข้างหลังนี้นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงชัยชนะนะคะ ความสำเร็จการบรรลุเป้าหมาย การควบคุมนะคะ แสดงถึงความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ การมีสติ การตัดสินใจที่แน่วแน่ การเดินทางที่หมายถึงการเดินทางทางกายภาพนะคะ หรือการเดินทางทางจิตวิญญาณ การก้าวไปข้างหน้าและการเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้อีกสัญญาณหนึ่งก็คือความมุ่งมั่น เป็นช่วงเวลาของการที่เราจะมีความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน กล้าหาญ กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย ไพ่ Chariot บอกว่าคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตค่ะ คุณกำลังจะได้เผชิญหน้ากับความท้าทายที่สำคัญ แต่คุณจะมีพลังและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะมัน คุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในที่สุด คุณกำลังเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณและคุณกำลังได้เรียนรู้ที่จะควบคุมชีวิตของคุณเอง มุ่งมั่นในเป้าหมาย อย่าปล่อยให้สิ่งใดมาขัดขวางคุณ จงมุ่งมั่นในเป้าหมายของคุณค่ะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ควบคุมสถานการณ์ด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญ และตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เปิดรับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงและจงเปิดใจรับมัน และใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโต ไพ่ใบนี้ทรงพลัง ทรงพลังมากค่ะ สื่อถึงชัยชนะและการเติบโต แล้ววันนี้นะคะ จงใช้พลังงานของไพ่ใบนี้ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าเห็นไพ่ใบนี้ให้รู้เลยว่าแบบสู้โว้ย สู้โว้ย ลุยโว้ย ไม่แพ้ ชนะเท่านั้น นะคะ โชคดีค่ะ